เรื่องราวมีอยู่ว่าผมอยากถูกหวย ใช่ แค่นั้นแหละ แต่วันนี้เราจะไปขอหวยจาก Youtuber ชื่อดังกัน ผ่านเจ้า map นี้ นี่ every roblox player โอ้ซึ่งมันเกี่ยวกับอะไร อธิบายไงดี เอาเป็นว่าแบบนี้จะเกี่ยวกับหมายเลข ID ของผู้เล่นแต่ละคนตอนที่เข้าสมัคร ID เกมนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งแต่ละคนก็จะมีโค้ด ID ของตัวเองไม่เหมือนกัน ส่วนคนอื่นๆ ที่สมัครตามเข้ามาที่มาเล่น Roblox นั้นก็จะมีเลขของตัวเองไปเรื่อยๆๆๆๆๆซึ่งนั่นแหละ เราจะเอา ID ของ Youtuber ชื่อดังของแต่ละคนนั้นมาแทงหวยกันวู้เข้ามาในเกมละ ได้เวลาขอหวย แต่ก่อนที่เราจะไปขอเลข Youtuber ท่านอื่นนั้น เรามาขอเลขคนที่เรารู้จักกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือเจ้าของ Roblox สวัสดีครับเดฟ ไม่ทราบว่าวันนี้มีเลขอะไรแนะนำไหมครับ เลขงวดนี้จะออกอะไรครับเอ่ย เลขจะออกอะไรนะไม่รู้เลยแฮะ เอ๊ะ มีเลข1แฮะ สงสัยงวดนี้ต้องมี1แน่ๆ มีแน่นอน มาคนแรกก่อนเลยดีกว่า เรื่องขอหวยแล้วก็เราก็ต้องขอคนนี้ก่อนเลย นี่ พี่คัชชาของเรา โอ้พี่คัชชา โอ้ผมได้เจอพี่เป็นตัวเป็นๆแล้ว โอ้my god ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ FC ครับพี่เฮ้ยพี่คัชชาเขาใบหวยมาแล้วเป็นเลข150172924เดี๋ยวนะ150,172,924โอ้โหเดี๋ยวนะ บ้านเรามันมี6หลักไม่ใช่เหรอ อันนี้ล่อมา100 ล้านเลย โอเค ก็ make sense ดีอ๋อแล้วก็ถ้าตัวละครผมมันตัวกระตุกกระตักก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าแบบนี้มันมีตัวละครทุกคนเลย ถ้าใครอยากมาเจอตัวเองแล้วก็คุณสามารถพิมพ์ชื่อตัวเองไปได้เลย อย่างเช่น อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมแค่นี้คุณก็จะเจอตัวคุณแล้วโว้วโคตรเฟี้ยว นั่นคือสาเหตุว่าทำไมตัวละครเราถึงกลายเป็นอย่างนี้ เพราะมันมีทุกคนเลย ดูจากการที่ผมสันนิษฐานแล้วแล้วก็มีเลขเยอะขนาดนี้ ถ้าเราเอามาบวกลบกันแล้วก็มันอาจจะได้เลขที่ดีก็ได้ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะ ในนี้มี2อยู่2ตัว ซึ่งมันมากกว่าคนอื่น งวดต่อไปอาจจะมีเลข2ก็ได้นะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วเปล่าวะ งั้นเราไปดูคนต่อไปดีกว่า งั้นคนต่อมาก็ต้องพี่คนนี้เลย นี่ เอาเฮ้ยไม่ติด เอาใหม่ปึ๊บวุบโอ้โหว้ามาอย่างความรวดเร็วโอ้ พี่โบ๊ท หน้าพี่เป็นอะไรมาพี่ศัลยกรรมมาเหรอโอ้โหพี่โบ๊ทของเรา โอ้โหเฮ้ยแต่ชื่อเขาเปิดมาก็มีเลข443แล้วนะเขาอาจจะใบ้ก็ได้ว่าเอา4บวก4บวก3อีกที ก็จะเท่ากับว่าเป็น11นั่นเอง เอ๊ะแต่ถ้าเราเอาของทุกคนรวมกันแล้วก็เราก็จะได้เป็น1211หรือว่านี่จะเป็นเลขนำหน้าของหวยงวดนี้นะ1ได้มาจาก Roblox 2ได้มาจากพี่คัชชา ส่วน11ได้มาจากพี่โบ๊ท เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ แต่ถ้าเราเอา ID ของพี่คัชชากับพี่โบ๊ทมาลบกันแล้วล่ะก็จะได้เป็นเลข โอ้ ตามที่คุณเห็นแล้วกันนะขี้เกียจอ่านแล้ว แล้วถ้าเราเอามาหารกับ 1211 ล่ะ ก็จะได้เป็นอู้นี่ไงเราได้เลขมา 6 หลักแล้ว นั่นก็คือ 917,127 งั้นเหรอ ถ้าตีเป็นเลขหวยแล้วก็แสดงว่างวดนี้อาจจะออก 917127 ใช่ไหม ใช่แหละเอ้ย พวกคุณต้องเชื่อทฤษฎีผมนะ ทฤษฎีผมถูกแน่นอน 100% เอ๊ะ แต่ตอนนี้ก็มีแค่ Youtuber แค่ 2 ท่านเองนะ อย่างนี้เลขอาจจะเคลื่อนได้หรือเปล่า ผมว่าเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้เพื่อความชัวร์เราต้องมีอีกคนหนึ่งเอามาช่วยในการใบ้หวยของเราในครั้งนี้ นั่นก็คือแท้ พี่แป้งนั่นเอง <laughs> สวัสดีครับพี่แป้ง โอ้โห พี่ยิ้มกระชากใจขึ้นนะเนี่ย แม่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่แป้งเปลี่ยนมาใช้เป็นชื่อนี้แทนเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้จริงนะเนี่ย ไหนดูซิงวันนี้พี่แป้งใบ้เลขอะไรมาบ้าง โอ้โห ตองหนึ่งเลยเหรอ 1114080906โว้เลขเยอะขนาดนี้ใครจะนับวะเนี่ย เออ จะมีใครอ่ะ ก็ผมนี่แหละ เอ๊ะแต่รหัสของพี่แป้งเขามีเลขหนึ่งมา3ตัวเลยสินะ หรือว่าอาจจะเอามาคูณกันหรือเปล่า1คูณ1คูณ1ก็จะได้เป็น ใช่ ก็1เออ ก็ถูกแล้ว และ 51 เอามารวมกับ 4 ก็จะกลายเป็น 5 สมมุติว่าถ้าเราเอา 5 ไปคูณกับ 896 ล่ะ เนื่องจากว่า 0 มันไม่มีค่า เราก็ตัด 0 3 ตัวนี้ทิ้งแม่มเลย 8 9 6 คูณ 5 เท่ากับ โอ้ 4,480 เนื่องจากเลขเก่าคือ 917,127 และถ้าเราเอาไปลบกับ 4,480 ล่ะ ก็จะเท่ากับว่าเหลือเป็น 912,647 ผมว่าเลขเนี้ยใกล้เคียงกับงวดนี้แล้ว แต่ผมยังได้กลิ่นอายตุ่ๆว่ายังไม่ถูก ผมว่าต้องเพิ่มอะไรอีกนิดนึง เท่าที่ผมดูแล้วล่ะก็หน้าผมเป็นไรวะเนี่ย ผมได้กลิ่นอายว่าพี่แป้งอาจจะช่วยผมได้ เพราะฉะนั้นเราแอบมาดูตัวละครพี่แป้งหน่อยดีกว่า ไหนดูซิว่าพี่แป้งมีอะไรบ้าง พี่แป้งมีหูอยู่สองข้าง ก็อาจจะหมายถึงเลข2หรือเปล่า งั้นก็เอามาบวก2แล้วกัน กลายเป็น 912,649 แทนแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พี่แป้งชอบใส่เสื้อสีแดงงั้นเหรอ แล้วสีแดงคือเลขอะไรล่ะ เลขนำโชคฝันเห็นสีแดงแทนเลขอะไรเอ่ย เลขมงคลนำโชคคือ37โอเค อย่างนั้นผมนับว่าสีแดงคือเลข37แล้วกันเนาะ โอเค อย่างน้อยเราก็ได้เลข37มาเพิ่มแล้วต้องขอขอบคุณพี่แป้งมากเลยครับที่ใบ้หวยในครั้งนี้ ผมรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง เอ๊ะเดี๋ยวนะ เลขหลักนี้เอามาบวกกับ37ผมว่าบวกมาแล้วยังไงก็ไม่ถูกหวยงวดนี้แน่เลยอะทำยังไงถึงจะถูกนะ นั่งคิดแป๊บหนึ่งอ๋อผมรู้แล้วงั้นก็เอาเลขรหัส ID ผมไปบวกกับเขาด้วยสิ เออจบเข้าท่าดีเว้ย ไปเลยโอ้ดีไง ว่าไงแม็กคนที่2ไหนมาดูกันว่าผมนั้นจะใบ้เลขอะไรกับเขา292088787โอ้ นี่ผมเป็นผู้เล่น Roblox เกือบหลัก300ล้านเลยเหรอเนี่ย โห แสดงว่าผมก็เข้าเกมมาช้าเหมือนกันนะเนี่ย แม่คนที่300เนี่ย300ล้าน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ID ผมมีเลข0แค่ตัวเดียวงั้นเหรอ แสดงว่าเราก็ต้องเอามาคูณ0เอ้ย เดี๋ยวคูณ0มันก็ไม่ได้เลขสิ ใน ID ผมมีเลข 2 อยู่ 2 ตัว แล้วก็ชื่อผมมีเลข 2 อีก 3 ตัว ก็จะเท่ากับว่าเราจะมี 2 อยู่ 5 ตัว และถ้าเราเอา 2 ไปคูณ 5 ก็จะได้ 10 ถ้าเราเอา 10 ไปบวกกับ 37 ก็จะได้เป็น 47 แทน แล้วถ้าเราเอา 47 นี้ไป ลบบ้างละกัน ถ้าเอาไปลบกับเลขเก่าที่เราได้มาก็จะกลายเป็น 912602 นั่นเองวู้เหมือนผมรู้แล้วว่างวดนี้ออกอะไร เลขนี้แหละ ใช่แน่นอน โอเค ผมขอขอบคุณพี่คัชชา พี่โบ๊ท พี่แป้งที่มาใบ้หวยให้ผมฟังในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มาใบ้ให้ฟังก็เถอะ แต่เพียงแค่ ID ของพวกพี่ๆนั้นก็ทำให้ผมถูกหวยในอนาคตได้แล้ว มั้งอ้อส่วนใครจะเอาไปซื้อตามก็ซื้อกันได้นะ แต่ถ้าไม่ถูกแล้วก็ผมจะไม่รับผิดชอบ แล้วก็คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อจริงนะ อันนี้ผมมั่ว เฮ้ทุกคนรู้อะไรไหม ตอนนี้ช่องของผมมี Discord Server เป็นของตัวเองแล้วนะสำหรับใครที่อยากเข้ามาแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย ซึ่ง Discord Server ของเราจะมีอะไรเจ๋งๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้องแชท ชาวแก๊ง นอกเรื่อง มีม หรือจะหาเพื่อนเล่นก็ได้นะ แล้วก็มีช่องของคนดีของสังคมด้วย ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยังไง แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะ หรือกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแจกของหรือ fan art ส่วน fan art ถ้าใครอยากจะวาดให้ผมแล้วก็สามารถส่งมาได้เลยนะ แล้วก็จะมีห้องของประกาศคลิปใหม่ด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่เป็นสมาชิกของช่อง MaX TNP แล้วล่ะก็ คุณจะสามารถรับยศพิเศษได้ด้วยนะ มียศของชาวแก๊งที่เฟี้ยวฟ้าวและชาวแก๊งที่หล่อเท่ด้วย ใครที่มี 2 สิทธิ์นี้แล้วก็ คุณจะปลดล็อกสิทธิพิเศษนั่นก็คือห้องของชาวแก๊ง หรือห้องพูดคุยสำหรับชาวแก๊ง ใครที่พูดคุยอยู่แล้วก็บางทีแล้วอาจจะเจอผมก็ได้นะอ๋อแล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกช่องผมแล้วก็ในอนาคตอาจจะมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษ ที่พวกคุณอาจจะได้ร่วมถ่ายคอนเทนต์กับผมก็ได้นะ อ้าวรออะไรอ่ะ รีบเข้าได้แล้วตั้งแต่วันนี้